สวัสดีทุกคนครับ ผมทักนะฮะเราอยู่เกม Resident Evil 4 Remake Chainsaw Demo นะครับผม เกมตัวนี้เป็นเกม demo ที่มี Challenge หรือมีคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์ที่อยากทำนะฮะ คือโหมดลับของตัว demo นี้คือMad Chainsaw นะฮะ มันต้องกดโค้ดด้วย ลองทำก่อน Shift กับ Space ค้างนะครับเวอร์ชัน PC โอเค กว่าจะเข้าได้ รอซะเหงือกแห้งเลย <laughs> ต้องเล่นจบไปรอบนึงก่อนถึงจะเข้าได้ มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ โอเคครับ เราเลิกที่จะเล่นเลยนะฮะ เล่นจบไปก่อนรอบนึงแล้วถึงจะเข้าได้ เพิ่งรู้เนี่ย
September 30th.
โอเค ข้ามเลยแล้วกันโอเคครับ ผมมีอะไรมานำเสนอสำหรับคนที่เป็นเกมเมอร์สาย dark นะฮะ ขอนำเสนอตัวนี้ก่อนเลย นี่ตัว Trainer นะฮะสำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบง่ายๆ อันนี้ผมก็คือผมไม่รู้จะเล่นไงดีก็แค่เอามานำเสนอเฉยๆสำหรับใครที่สนใจก็ไปโหลดเล่นได้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ในที่ description นะครับผมโอเคกลับเข้าเกมกันดีกว่า ผมก็ใช้อยู่แค่เนี้ย โอเค ไปกันเร็วๆ จะตัดไปเลยแล้วกัน
What was that? No fucking way.
โอ้โห มากัน เฮ้ย อุ้ย ข้างหลังอะไรวะเนี่ย มีใส่หมวกด้วยเหรอ โอ้ย มีใส่หมวกด้วย อีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม แค่3ตัว โอเค หมด แมทเชนซอหันษา นี่แถม โอ้ยมี มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา กดกันมันอะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อ่ะโอเค ระเบิดมีลูกเดียวข้างบน อ่ะเข้านี่ก่อน เราก็อยากเจอเชนซอเหมือนกัน
It's my lucky day.
มา
Oh, nice. Case closed.
มา โอเค ล่อไปทางเดียว นี้ ตอนนี้ที่อยากได้คือ ไอ้นี่ เซตไว้เลข4ก่อนเลย นี่แหละ รอฉากนี้แล้วพ่อคุณ มา โอ่งไม่เหมือนใคร มา ไม่มีทาง
Present for you.
เฮ้ยทำไมมันตายยากจังวะ
You gotta be kidding me.
เตะแม่งเลย
Here you go.
โดนระเบิดเหมือนกัน
Sorry. Present for you.
โอ้ย ไม่เท่าไร <laughs> เฮ้ย มันเว้ย มัน ไม่ได้กินผมหรอกพี่
Sorry.
อะไรแล้ว อ่ะ โอ้โห เฮ้ย มีคำถามอ่ะ ผมมีคำถามหนึ่งคำถาม ทำไม ผมมีความรู้สึกว่า
La campana.
ระเบิดในภาคนี้มันแรงกว่าภาค2ว่ะ
Él nos invoca.
โอ้ ใส่สูทแล้วเดินเท่ๆก็ยังได้นะแต่ เชนซอนี่โดนครั้งเดียวตายนะฮะเคยโดนทีหนึ่งละ อันนี้
Tenemos que servir.
เนี่ยเล่นแป๊บเล่นไม่นาน10 นาที15 นาทีเอง
A Lord
โอเค
Todopoderoso.
คลิปไปเลย โอ้โห เอาตรงๆนะ ที่เล่นได้ขนาดนี้มันก็เพราะสูตรแหละ <laughs> นี่ยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันก็ไม่ใช่ฝีมือฮะ โอเคก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับก็มีไม่มากก็ไม่ได้มีอะไร แค่จะมาให้ดูคอนเทนต์ว่ามันมี โหมด Mad Chainsaw นะ ซึ่งรู้ว่าต้องเล่นจบรอบนึงก่อนแล้วถึงจะกด ติดนะ เพราะตอนเข้าเกมมากดก็ไม่ติด นี่ก็งงเหมือนกัน คือเล่นไปรอบนึงพอ กดปุ๊บก็ติดเลย ก็เลยงงเหมือนกัน โอเคไม่เป็นไรครับก็ เกม ตัว RE4 ตัวเต็มเนี่ยจะ เปิดให้เล่นช่วง 5 ทุ่มของวันนี้เนาะ ไม่รู้ว่ามันเปิดเฉพาะของคอนโซลหรือว่าทั้งหมดเลยนะครับก็ผมก็จะเล่นกับ PC ก็เดี๋ยวเจอกันได้ ก็ <laughs> โอเคว่าเดี๋ยวเจอกันในเกมเต็มแล้วกันครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ